มาดูว่าพลังแห่งบุญของคุณนั้นได้ส่งถึงคุณแล้วหรือยัง ขอไพ่พลังงาน ห้าไม้เท้า พลังบุญของคุณอาจยังติดขัดอยู่บ้าง อาจจะมีการมีไหลพลังงานที่มันปะทะกันอยู่ มันยังไม่ถูกเคลียร์ ยังไม่ลื่นไหล กระแสบุญของคุณก็เลยยังค่อยๆขับเคลื่อนไปอย่างช้าๆ โดยคุณจะต้องผ่านการเคลียร์ภายในใจก่อน บุญของคุณถึงจะส่งผลเต็มที่ และมาดูสิว่ากับไพ่ใบซองนี้ พลังบุญนี้จะเคลียร์อะไรบางอย่างให้คุณได้สว่างชัดขึ้น มากกว่าเดิม ด้วยแนวทางหรือวิธีแบบไหน ขอไพ่นำทางอีกหนึ่งใบ ราชินีถือถ้วย คุณมีบุญจากความมีน้ำใจ ความเมตตา ความเข้าใจเอาอกเอาใจผู้อื่น แต่ยังต้องใช้การรับรู้ในใจมากกว่าเร่งเร้า บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกคิดน้อยใจกับบางอย่างที่เราอาจจะเคยช่วยคนไว้แล้วพอช่วยไปบางคนอาจจะไม่เห็นความดีของเรา คุณก็กลับมาน้อยเนื้อต่ำใจหรือน้อยใจ ว่าเอ๊ะทำไมเราทำบุญคนไม่ขึ้นนะคะ มันก็เลยกลายเป็นให้พลังแห่งความมีน้ำใจพลังแห่งความเมตตาของคุณ มันไม่บริสุทธิ์แบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ และนี่ก็คืออาจจะเป็นสิ่งที่คุณจะต้องช่วยอะไรใครแล้ว อย่าหวังผล อย่าคิดว่าเขาจะต้องกลับมาตอบแทนคุณ หรืออย่าคิดว่าเขาจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ มันก็เลยกลายเป็นให้กระแสบุญของคุณมันไม่เคลียร์ มาดูกับไพ่ใบที่สามสิ The Fool บุญที่คุณกำลังสร้างกำลังมีโอกาสที่จะนำทางให้คุณไปสู่สิ่งใหม่แน่นอน แต่อาจจะยังไม่ชัดเจน เพราะอย่างที่แม่หมอบอกว่าบุญบางอย่างมันเพิ่งจะเริ่มส่งผล หรือคุณยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ากำลังถูกนำส่งแล้ว เพียงแต่ว่าคุณอาจจะยังติดในเรื่องเกี่ยวกับกระแสของความรู้สึกที่มันติดขัดขัดแย้งอยู่ในใจของคุณ ช่วยคนไปแล้ว แต่รู้สึกว่ามันมีความแอบเนื้อ น้อยเนื้อต่ำใจหรือน้อยใจต่อโชคชะตา เอ๊ะ ทำไมเราช่วยเขา เขาไม่เห็นสิ่งที่ดีปรารถนา ทำไมเขาถึงได้ดี แต่เรายังอย่างนี้ มันอาจจะเป็นจุดนี้ด้วยนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันกลายเป็นพลังบุญนั้นมันไม่ส่งมาให้คุณเต็มที่ แต่ถ้าเมื่อใดที่คุณเป็น The Fool เมื่อไหร่เนี่ยค่ะ บุญที่คุณทำเนี่ยมันกำลังจะสร้างโอกาส ขอให้คุณจงเปิดแสงแห่งบุญนี้ด้วยความบริสุทธิ์ และไพ่สี่ไม้เท้าก็จะนำพลังบุญของคุณส่งมาอย่างเต็มที่และมั่นคง ซึ่งจะเป็นการต้อนรับและยอมรับจากสิ่งที่คุณทำและจังหวะของบุญนี้แหละ จะทำให้บุญของคุณเปิดได้อย่างเต็มที่ แม่หมอจะแนะนำนะคะว่าถ้าคุณรู้สึกว่าคุณได้ช่วยเหลือใครไปแล้วไม่เป็นไร ถือว่าวันนี้เป็นคลิปที่แม่หมอมาแนะนำละกันนะคะ ก็ขอให้คุณทำตามนี้เวลาช่วยใครแล้วไม่ต้องไปสนใจอะไรว่าจะได้อะไรรับอะไรใครทำอะไรก็เรื่องของเขา เขาเรียกว่ากรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมตอบสนองนะคะ ใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้น แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราช่วยคนไปแล้วเรามีกระแสแห่งบุญความรู้สึกเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังใจ มีความจริงใจไม่เคลือบแคลงอะไรสงสัยหรืออิจฉาอะไรใคร เนี่ยแหละค่ะ มันจะทำให้บุญของคุณมันก็จะกระจายพลังงานไปรอบทิศทาง แล้วคุณก็จะได้พลังบุญนั้นมาอย่างเต็มที่นะคะ จงใช้พลังที่คุณรู้สึกว่าจะทำให้คุณเข้มแข็งก็คือคุณจะต้องใช้คำพลังขอบคุณ คุณอาจจะขอบคุณในสิ่งสิ่งใดกับสิ่งที่คุณได้กระทำมาในวันนั้นก็ได้ ว่าคุณได้ช่วยเหลือใคร คุณรู้สึกอิ่มบุญละอิ่มใจละ วันนี้ฉันได้ช่วยเหลือคนสำเร็จละ เนี่ยแหละค่ะ กระแสบุญมันจะดึงดูดเข้ามาหาคุณ แล้วก็สิ่งที่จะเสริมให้ก็คือในวันเกิดของคุณ คุณอาจจะถวายดอกไม้ ซื้อดอกไม้ จัดพานแจกันพุ่มดอกไม้ ถวายหิ้งพระของคุณก็ได้นะคะ แล้วก็สวดมนต์น้อมนำสมาธิ นำพลังบุญพลังใจพลังแสงแห่งบุญเนี้ยดึงส่งมาถึงตัวคุณนะคะ แล้วก็ขอบคุณกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอบคุณกับความดีงามของคุณ และสิ่งนี้ก็จะตอบสนองของคุณ ให้คุณเป็นคนที่มีความสุข มีได้รับแต่สิ่งที่สวยงามนะคะ กับพลังแสงแห่งบุญ แล้วก็การให้ดอกไม้ก็เป็นเสมือนกับการให้ความสว่าง ให้ให้ความเมตตา ให้ความสดใส ให้ความสวยงาม ให้รู้สึกว่าจิตใจมันอิ่มเอมเมื่อได้เห็นดอกไม้ รู้สึกสดชื่นนะคะ แล้วคุณก็จะได้รับสิ่งนั้นตอบแทนมาในรูปแบบของความดีงาม ความปิติอิ่มเอมใจ สดชื่นในใจนะคะ แล้วก็กระแสแห่งบุญนั้นก็จะพาให้คุณได้สำเร็จนะคะ